รายการวันที่ 20 มกราคม บริษัทจ้างบริษัทโซน่าจำกัด ซ่อมคอมพิวเตอร์เป็นเงิน 2,000 บาท ได้รับใบส่งของ ใบแจ้งหนี้เลขที่ 3001 รายการค้านี้มีการเพิ่มฐานข้อมูลใหม่ดังนี้ 1. เพิ่มสินค้ารหัส G6 ค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ ชนิดสินค้า 8 เท่ากับค่าใช้จ่ายอื่น ๆ และใช้หน่วยนับ 02 ชื่อครั้ง 2. เพิ่มกลุ่มสินค้ารหัส 02 ค่าบริการ จับคู่หน้าบัญชีซื้อสดกับบัญชีค่าจ้างและค่าบริการ และจับคู่หน้าบัญชีซื้อเชื่อกับบัญชีค่าจ้างและค่าบริการ เมื่อเข้ามาที่หน้าระบบแล้ว เราจะทำรายการเพิ่มฐานข้อมูลตามที่โจทย์บอกมานะคะ เราจะเลือกไปที่ระบบบริหารสินค้าคงคลังค่ะ กด Workflow นะคะ จากนั้นเลือกไปที่ Setup Master File ค่ะ เราจะทำรายการเพิ่มและแก้ไขรายชื่อสินค้าและวัตถุดิบค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ จากโจทย์บอกมาว่ารหัสสินค้าคือ G6 ค่ะ ชื่อสินค้าคือค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ค่ะ ชนิดสินค้าจะเปลี่ยนจาก 1 เป็น 8 นะคะ คือค่าใช้จ่ายอื่นๆค่ะ รหัสกลุ่มสินค้าเปลี่ยนจาก 01 เป็น 02 ค่ะ คือค่าบริการค่ะ จากนั้นเลือกไปที่หน้าที่ 2 หน่วยนับมาตรฐานคือ 02 ค่ะ ครั้งค่ะ จากนั้นกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ กดออกค่ะ เราจะทำการยกเลิกข้อมูลหน้านี้นะคะ กด Yes ค่ะ จากนั้นกดออกอีกครั้งค่ะ เราจะยังอยู่ที่ Setup Master File นะคะ กดเลือกอีกครั้งค่ะ จากนั้นเลือกไปที่ เพิ่มและแก้ไข รายการกลุ่มสินค้าค่ะ เราจะเลือกมาที่รหัสกลุ่มสินค้า 02 เพื่อแก้ไขนะคะ กดไปที่ F2 ค่ะ เราจะจับคู่บัญชีซื้อเชื่อ กับบัญชีค่าจ้างและค่าบริการค่ะ หากเราไม่ทราบกดจุดและ Enter เพื่อค้นหาค่ะ ค่าจ้างและค่าบริการคือ 512002 ค่ะ จากนั้นกด Enter เพื่อเลือกค่ะ บัญชีซื้อเชื่อก็เช่นกันค่ะ คือจับคู่ค่าบริการ คือ 512002 ระบบจะรันให้คือค่าจ้างและค่าบริการตามที่โจทย์กำหนดนะคะ จากนั้นกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ กดออกค่ะ ต่อไปนี้เราจะทำรายการค้าณวันที่ 20 มกราคม คือซื้อเชื่องานบริการ จากนั้นเลือกไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ กดไปที่ปุ่ม Workflow นะคะ เลือกไปที่ Invoice บริการค่ะ เราจะเลือกไปที่ 2.2 ซื้อเชื่อใบส่งของทับใบแจ้งหนี้ค่ะ กดโอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่เราจะให้ระบบเป็นผู้รันให้นะคะ ส่วนเลขที่อ้างอิงโจทย์ได้บอกมาแล้วค่ะ คือ 3001 วันที่เอกสารคือวันที่ 20 เดือน 1 ปี 58 ค่ะ รหัสผู้ขายหากไม่ทราบกดจุดและ Enter เพื่อค้นหานะคะ จากโจทย์ได้บอกมาว่าคือบริษัทโซน่าค่ะ S2 กด Enter เพื่อเลือกค่ะ รหัสสินค้าหากเราไม่ทราบกดจุดและ Enter เพื่อค้นหานะคะ โจทย์บอกมาว่าคือค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ G6 กด Enter เพื่อเลือกค่ะ จำนวน 1 เครื่อง ราคาหน่วยซื้อคือ 2,000 บาท ตามที่โจทย์ได้บอกมานะคะ ดังนั้นยอดสุทธิจะเท่ากับ 2,140 บาท กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ระบบจะทำการลงบัญชีอัตโนมัติให้โดยเดบิต ค่าจ้างและค่าบริการ 2,000 บาท เดบิต ภาษีซื้อยังไม่ถึงกำหนด 140 บาท เครดิต เจ้าหนี้การค้า 2,140 บาทค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ในที่นี้จะไม่ขอพิมพ์กด No ค่ะ